มันแสดงว่าพอสีดังไฟเผาดินฟ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับก้อยเนื้อสู้พ่อใหญ่โจครับเอาสูงเอายังวะนี่โอ้ยเอาสูงเอาเข่ามาพี่น้องสิก้อยเนื้อได้บาทนี่บางทีล่ะพ่อใหญ่โจว่าจะกินเนื้อว่าสั่นพี่น้อง
โอ้กระเบื้องศาสตร์เนาะศาสตร์กับพื้นไง
ไป เออนี่ล่ะนั่งน้ำกัน
ต้อยหมักดินฟ้า
เออ
ถ่าไว้เหรอพี่น้อง
มากินกับก้อย
ไม่กินก้อยเดี๋ยวสิดังไฟเผา
โอ้
อาจารย์ร้อยเฮ็ดทั้งคุณ
ครับผมเดี๋ยว
แบ่งหน้าที่กัน
ผมก้อยให้ครับ
พอจากน้อยดังดนตรีเอิ้นมาเขาต้องได้ว่างส่วนแล้วเลยเนี่ย
แมนแมนแมนเขาเจ้ากำลังสีสวมอยู่เทิงหันพี่น้อง
เพราะว่าขันเฮาบ่ไป
ใส่ล่ะผงชูรสครับอันนั้นก้อย
เขาสิตีเฮาได้
นี่บ่ ก็สิก้อยสู้เอาสูงกินกับพ่อใหญ่โจ
น้ำปลาได้ไหม
น้ำปลามีอยู่ แต่ว่าบ่ใส่สิใส่แต่เกลือเพราะน้ำปลาอยู่ในห้องข่อยมีอยู่
ทิพรส
ที่ปลารสหน่อย นี่ครับพี่น้องครับ
ใบลอตเตอรี่ผู้ใดเผาไฟได้บ่นี่
เอาเลยมันบ่ถึงแล้วของผมนี่ละโอ้ตับก็จะให้หลายๆพี่น้อง ตับก่อนว่าไงเลยเอาเอ้ยพุ่นน่ะ กันเทียน่ะ
โอ้ยมันเปียกน้ำ ให้เงินไป200ไม่ได้มาหลายแต่
อุ้ยหลายแล้วเนาะได้หอจาแก้แพ้พร้อม
พี่น้อง
ไปล้างในบักเตียงนี่
กินแล้วมั้ย
มูนักลากอยู่ ไม่แต่ยาได้นั่น
ด่ากระด้างไปตายผู้เดียวเลย
บ่ไปล้างบ่ไปกินเนี่ยเอา ได้ใส่อะไรใส่เนี่ยเอา
โครงการมื้อนี้คือว่าเฮาเป็นวัดซะเด้
เป็นหวัดแล้วกินกล้วยมันสิเศร้าทีเดียวนี่
โอ้ยตาตายก็ขึ้น เว้าเรื่องก้อย ป่วยๆอยู่กับลูกกองแกงรถ
พูดไหมอันกอกน้ำอยู่พุ่นไหมกอกโอ่งพุ่นไหมเดี๋ยวเห็ดลาบก่อนพี่น้อง นี่เนื้องามงามเลย ขนาดว่าย่ำมะเลี้ยงยังเนื้องามอยู่พี่น้องนี่
พระเจ้าอันนั้นมาอยู่ พระเจ้าชาปนกิจมาอยู่
เขาเจ้าเฮ็ด <laughs> เฮ็ดดีดีพี่น้อง นี่ครับ ทั้งตับทั้งเนื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิก้อยนะครับ ทีมงานเพิ่นกระซ้อมอยู่เดี๋ยวนี้ ทางนี้ก็สิได้ก้อยเนื้อทั้งพุ่นกระดังไฟแล้วค่ำแล้ว อยู่ข้างสำนักงานเฮานี่แหละพี่น้องครับมาเด้อก้อยก็เด้อบัดนี้ มา
กินแล้วกินแล้วไม่ต้องทำไม
เนื้อพี่น้องงามๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ยาต้นลูกผีวะ
ตัวได้ดีเนาะก้อยนี่เนาะ
ยาต้นลูกผีไหม
ไม่อัดมันเปียกไหม
บ่เปลี่ยน
คันเทน่ากับคันเทน่าใหญ่ๆพี่น้อง เนื้อก็งามๆนี่
มันติดไหมอันนี้แล้ว
เดี๋ยวซอยคันเทน่ากับตับก่อน เอาสูงซอยจูน้ำบ่นี่เสียเพื่อนนี่ ซอยจูน้ำเนาะ
ไอ้ซอยจูน้ำมันลาได้บ้านก้อยกินกับ
เฮ็ดก้อยน้ำ เอาได้บาท ไปไหนหัน <laughs> เสียผักหอมเสียผักหอมไปล่าง
แม่ครับผม
เออพ่นถ้าพ่นกับเผาลิ้นฟ้าอยู่พี่น้อง ว่าจะโจเอาสูงกำลังเสียวผักหอมไปล่าง มาใส่ก้อยครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวจานรอยเห็ด จวดจัดเอา มีผมเดี๋ยว ไปโจแล้วเรามาใส่เดียวกันใส่เดียว ใส่เดียวเรามาใส่เดียวแล้ว เนี่ย ใส่เลือดน้อย เพื่อสีสัน ได้กันครับกัน
ก็เป็นอะไร
ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาสมรส ไว้ไปนั่งสมรสดิ
ใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะไปตอนนั้นเลย
ไปว่าคือการไปกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เขาจะเป็นบาร์
เอาเรียบร้อยเลย เดี๋ยวครับนี่ เดี๋ยว
เฮ้ยพี่น้องเรียบร้อยปีใหม่เขาก็ดี
เออ เอาลงเรียบร้อยเลย เออเอา มาดู
เด้อพี่น้อง
มาเลยเด้อเมื่อกี้บอกว่าตัวไปไม่ได้ นี่มาแค่นั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเอาผมก่อน เอาสูงนักจุกจะตัว
เมนูน้ำลายไหล
ทำอะไรเรียบร้อยเรียบ โอ้ยมันกำลังช่วยกิน
ธรรมชาตินี่แม่อยู่หลังบ้านเขาจะพี่น้อง
ของแกเลย ใส่เบียร์ได้บาทเดียว
เดี๋ยวนี้เก็บไปเพื่อซอยจุดเดียว ส่ง ส่งใหญ่อยู่ใคร
เปิดไปเลย โอ้โหสิเนี่ย
ไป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 
แต่ว่าเดี๋ยวเอา นี่พี่น้องตรวจได้บัดเอาพี่น้องเอาแล้วครับบัดนี้ครับอุ้ยจังครับพอกระดูกหิวเอายัง
ทำเนี่ยทำไหนก็ยังนะ
เออเอาไปนะเอาไปนะแต่ตัวช่วยดูดู
เอา
เออปวดไปไปครับแต่กระจวงพูดพูดพี่น้อง นี่ครับก้อยครับก้อยกันหน่อย เอามากินปลาแล้วครับเอาแล้วบาทนี่ดึกบาทนี่เออโถ่ วึบ เนี่ย เป็นไหนอ่ะ บักเลียนฟ้ากับเผาใหม่ๆเลย กันแน่นะ
เมืองเนี่ย
กันแน่นะ ไม่บักเลียนฟ้าไม่เอาสูงไหม
เอามันกันนะ
สองพอลูกพี่น้องเพิ่นกินจุ ทั้งก้อยเนื้อทั้งจุ เป็นไงไอ้เจียวพอดีไป
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ เนี่ยปักแตงเอาข้าวเหนียวเอา เออย่างขมจนย่างก็ขมจนย่างเดานี่ก้อยก้อยพี่น้องก้อย
ผมเดินเดา
หิวข้าวแห้งบ่พ่อ ผู้น่ะดึกเอาดึกเอาเลยหิวข้าวครับ นี่ครับพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อครับ
เขาเศร้าเขาเศร้าง่ายโอ้เขาเศร้าสวยเขาง่ายสวย
เขาเศร้าเขาเที่ยงเขาแรง มาพี่น้องมา เป็นไหนแล้วเนี่ยปากไหนที่ล่ะ
โอ้แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
โอ้ยบริไม่ทับตับไปเบิดล่ะ
เบิดเอา
นี่ตับอยู่ในเออนี่เห็นแล้วแล้ว เห็นตับแล้วพี่น้อง
เอาเนี่ย
นี่ครับ ตับกับกันแท้หน้าซิมเจียวกันเด้อ
เห็นไปบ้าง ถ้าเอาสิเป็นกันไร
ปลาขมขมขม
อะไรมา อันนี้ไหม ว่างเว้นจากงานแสดง
ครับ
เฮาเบิ่งทีตรงหน้าบ้านเฮาเลยว่าแหละ ลงก้อยลงขายก้อยบ่
คือเลยล่ะ คือ
กำหนดมื้อละ
ว่างเว้นจาก
กำหนดมื้อละ50จานพอ
ขายออนไลน์นำ
นะ
สามารถสั่งแล่นส่งได้
หรือเฮาเดี๋ยวรถแยมเฮาเป็นร้านลาบ
คืออยู่ เอารถแหยมมาเฮ็ดเป็นร้านลาบพี่น้องคือบ่ รถอัน
หน้าสำนักงานเฮานี่เลยเนาะ
แม่นครับ
อีแม่ก็ขายกล้วยอยู่นี่เห็นบ่
เฮาจอดรถเฮ็ดเลย
เอ้า
ขนาดว่าเอา
เฮ็ดขายทั้งรถเลยเนาะคือได้หน่อยเนาะ คือแล้วพี่น้องมีไอเดียแล้วครับ เพียก็หอมแต่ว่า
บ้านนี้ เชฟร้อยนี่คือต้องใส่สุดต้องเป็นเจร้อยเด้
กับอัน
เจร้อยเจสูง
เจสูง เจร้อยกับเจสูง
เป็นสูงผู้เสิร์ฟ
แม่นครับ
ไม่โจนี่รับออเดอร์
คืออะไรคือ
เป็นเรื่องแถบ
นี่เอาไปแล้ว
คือ
มีไอเดียอะไรพี่น้องมัน
ในมือนั่น เอาแค่ เอา100จาน จบหันคือจบ
เอา 50ซะ
เริ่มต้น50ดิ
เออ50ซะ
จบหันคือจบ
จานละ50 บาท
ไผมาท่านกับท่าน
50 บาท หรือ60 บาท60เนาะพอดี
ต้อง60
60พอดี ชุดละ60 บาท เอาแต่ก้อยต้มบ่เอา
คนก็สิถามหาอยู่นั่นล่ะ
ก้อยต้ม
มึงซื้อก้อยอย่างเดียว
ก้อยฟ้าวไหม
บ่ต้องต้มเนาะ
เออก้อยฟ้าว
มันยังบ่ได้แหละมันยังบ่ได้ยากแนวเฮ็ดหลายแนว
แม่นครับก้อยฟ้าวเลย
คือไผอยากกินก้อยคือตรงมาหาเลย
แม่นครับก้อยฟ้าวไม่ได้เดี๋ยวยัง <laughs> เว้ยไปตั้งหัวเสียบเลยเว้ย เอาพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเสร็จกินข้าวแล้วก็จะได้ไปซ้อมนึงเวทีพี่น้องเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปเอาสูง
ครับผม
พ่อโจจานร้อยนะครับขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบ
ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคลิปนี้ครับขอบคุณพ่อโจด้วยครับเลี้ยงเนื้อมานี่จวดมีโปรแกรมแล้วสิเฮ็ดว่างเว้นจากงานเฮามาเฮ็ดก้อยขายกันนะครับขายก้อยค่อยน้อง
บ้านนี้ มื้อใดเฮานะเฮาก็ แล่นไปเขมราฐเอาของป่าจากคุณมา
ครับ ของปลามาไปขายโอเคได้เลย
ลงหน้าร้านเฮา
จัดไปพี่น้องเอาโอเคครับขอบคุณครับ ไปแล้วเอาสูงถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับ